สวัสดีครับ คลิปนี้สิมาเฮ็ดแกงเนื้อ ใส่ กะทิ พริกแกง ใส่มะเขือ แล้วก็ใส่ขิงครับ โอ้ชื่อเมนูจะเป็นยาวครับ ขั้นตอนแรกครับ เอากะทิลงครับ เคี่ยวให้มันแตกมันจักหน่อยครับ แล้วก็เอาพริกแกงลงครับ เป็นพริกแกงเผ็ด พริกแกงเขียวหวาน พริกแกงใต้อิหยังก็แล้วแต่ครับว่าแต่มี นี่ครับ เนื้องัวเราก็ซอยสไลด์บางๆ ใส่ลงไปครับ เคี่ยวให้เนื้องัวมันสุกจักหน่อยก็เอาน้ำเปล่าลงไปครับ หรือว่าสิเอาหางกะทิก็ได้ครับ แล้วแต่สะดวก เกลือครับนิดหน่อย รสดี ผงชูรสใส่ไปแล้วบ่บอก จากนั้นครับน้ำเดือดจักหน่อยครับ เอามะเขือลงครับ มะเขือตัวนี้เราก็ไป ปาด หรือว่าหั่นแช่น้ำเกลือเลยนะครับเด้อจั่งสิบ่บ่ดำครับ นี่ครับ ปิดฝาไว้จักหน่อยครับ น้ำพอเดือดๆจักหน่อยใส่น้ำตาลลง พอเป็นเสิร์ฟๆครับจักหน่อย น้ำปลา คนๆให้เข้ากันครับ ทิ้งไว้มันเดือดใส่ใบมะกรูดครับ อันนี้มันก็ขาดอยู่อัน อันนั้นเด้อครับเด้อ โหระพา มะขามเปียกบ่มีก็บีบบักนาวใส่ครับ ยังมีพอมีก็เอาใส่ลงไปครับ น้ำตาลครับบัดนี้ใส่เอาจริงแล้วจักหน่อย เที่ยวสองครับ เที่ยวแรกใส่น้อยๆพอคือเด้ น้ำเดือดแล้วครับก็หั่นขิงซอยลงไปครับ จักสิว่าแกงหยังครับ ถ้าใส่น้ำปลาร้านิดหน่อยครับก็สิเป็นแกงป่าครับบ่ต้องใส่หวานแรง นี่ครับแล้วแล้วครับหน้าตามาครับซิม